สวัสดีครับ พบกับรายการ Bossa Cactus นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะพามาชมนะครับ วิธีการเด็ดหน่อนะครับ แยกหน่อนะครับของ Haworthia นะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะใช้ตัวนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจชื่อเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะลองหาดูแล้วก็ทิ้งชื่อไว้ใต้คลิปนะครับ ก็สำหรับวิธีแยกหน่อนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ คล้ายกับคลิปอโลนะครับ ที่เราทำกันไว้นะครับ ก็คือเอามือนะครับ จับที่หน่อนะครับ แล้วก็ค่อยๆนะครับ หักออกนะครับ นี่ครับ ง่ายไหมครับ นี่ครับ ไม่มีอะไรยากเลยนะครับ นี่ครับนี่มีอีกหน่อนึงนะครับ นี่ครับ ไม่ต้องไปกลัวต้นไม้เจ็บนะครับ ดึงออกมาเลยครับ นี่ฮะ สองหน่อ เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ สวัสดีครับ